โดยภายหลังการเปิดซองประมูลข้าวปริมาณ 160,000 ตัน ซึ่งมีผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์การเข้ายื่นซองเสนอราคาจำนวน 46 ราย นางดวงพร รอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่า เอกชนที่เข้าร่วมยื่นซอง แม้จะเสนอซื้อข้าวเกือบทั้งหมดที่เปิดขาย แต่ยังเสนอราคาซื้อต่ำกว่าราคากลาง โดยราคาที่เอกชนเสนอซื้อชนิดปลายข้าวเฉลี่ยอยู่ที่ 7-8,000 บาทต่อตัน ขณะที่ข้าวขาวเฉลี่ยอยู่ที่ 8-9,000 บาทต่อตัน และข้าวหอมมะลิเฉลี่ยอยู่ที่ 28,000 ถึง 29,000 บาทต่อตัน ทำให้ขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปผลการประมูลได้ โดยกรมการค้าต่างประเทศจะเชิญผู้ที่ให้ราคาสูงสุดเข้ามาพูดคุย เพื่อขอให้เสนอราคาเพิ่ม จากนั้นนะครับก็จะมีการสรุปรายงานเสนอต่อพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รองประธานคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติในวันพรุ่งนี้ เพื่อพิจารณาว่าจะอนุมัติขายในราคาดังกล่าวหรือไม่ อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศยืนยันไม่รู้สึกหนักใจ เพราะว่าเป็นการเปิดประมูลครั้งแรก และแม้จะเสนอราคาซื้อเข้ามาต่ำ แต่ทางกระทรวงพาณิชย์ไม่ได้มีการเร่งรัดในการขายข้าว ดังนั้นจึงเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ ว่าจะพิจารณาขายข้าวในล็อตนี้ในปริมาณและราคาเท่าใด